พี่น้อง <laughs> ตัวที่สามเรามาแล้วครับ มาติด
ติดน้ำตื้นๆเนี่ยพี่น้องนี่เห็นบ่นี่
ติดตำแหน่งนี่ครับผมพี่น้องเบิ่งครับ เออเหอ อืมปลาใหญ่ก็แต่น้ำตื้นมันยังว่าเนี่ยโบราณว่าบ่เห็นบ่
เอาเบ็ดไปจักกันนี่
จัดไปครับผมแสดงว่าปลาขึ้นน้ำตื้นเนาะ อาจารย์มาเก็บครับ อืมอาจารย์ มาแล้วอืมจะสวยเหมือนกันครับ ปลาอ้วนครับปลาอ้วนครับหมายนี้ เอาเก็บปลาครับผมพี่น้องมาแล้ว เอาเก็บเก็บเอาเก็บจ้ะ โอ้โห โอ้โห โอ้น้ำเต็มขี้ตมเต็มเบ็ดผมเลยไอ้โทรศัพท์ผมเลย โทรศัพท์เต็มกล้องเลยครับผมพี่ตา เอาจับเกาะนี่ครับวิธีจับปลาเขาจับแบบนี้นะครับเด้อ มือส่วนท้องมันครับผมเพื่อนๆ เอานี่ครับผมเอามือ จับเขาก็จับนี่ครับ
ออกจมูก
ออกหูดังนะครับบังนี่ นี่ครับ